สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ ครับได้ตัวเลขมาแล้วครับเหมาะๆครับมื้อนี้ครับมื้อนี้วันจันทร์ครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ที่29ครับ จันทร์สุดท้ายของเดือนกันยาแล้วครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ หนึ่งไลค์ก็มีความหมายล่ะครับครับคอมเมนต์มาบอกนำครับเป็นจังได ตัวเลขครับมักชอบ อาจารย์ใดครับเป็นพิเศษ ครับมื้อนี้ก็มา ท่ามกลาง สายฝนล่ะครับ ฝนตกฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัมอยู่ครับ ครับเป็นจังไดแน่นอทางบ้าน FC ฝนตกบ่ครับ อยู่นี่ตกครับ ตั้งแต่เดือน6พุ่นครับ มาฮอดเดือน10ก็ยังตกอยู่คือเก่าครับ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเจใหญ่เนาะครับเนาะครับ งวดที่แล้วงวดวันที่26เป็นวันศุกร์ครับได้ตาลูดครับมาตาลูดครับ ติดเก้าตัวสุดท้ายครับ ครับวินของเพิ่นก็1 2 3 9ครับ เลขที่ออกนะครับเนาะเลขที่ออก เลขที่ออก6ล่ะครับ9 5 58ครับก็9 58 58นี่เป็นเลขล่างนะครับ ครับเป็นเลขล่างนะครับเนาะครับล่างครับ58เป็นเลขล่างครับ ครับ6 9 58ครับ ครับสำหรับเจใหญ่ก็มาลูดกับ1กับ9ครับ ก็ได้ตะเก่าเนาะครับเนาะตัวเก่งของเพิ่นก็เก้าแล้วครับ1 2 3 9ตัวเดียวครับ1 2 3 9 1กับ1 4 1 5 1 0 1 9 1 9 9 3 9 9นะครับ990ครับ958เลขที่ออก3ตัวครับ เลข3ตัวครับครับนี่เป็นงวดที่แล้วด้วยครับเด้อครับ ครับสำหรับงวดนี้ก็มาฮอดแล้วครับสำหรับเจใหญ่เนาะครับเนาะครับ เลขบ่นี้ไปใส่เพิ่นว่าครับมาแนวทางเก่าครับ ครับนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้มักครับ ผู้ชอบในตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับเพราะว่าเลขลาวเลขไทยนะครับเด้อครับ มีให้เบิ่งเป็นประจำแหละครับทางช่องเสียงยาพะเลาะครับ ครับขอฝากไปนำเด้อครับเด้อครับ ครับเอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 29 เดือนกันยายน 68 พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับ เก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่ครับรูด 1ตัวเดียวครับ1ตัวเดียวครับ ตัวเกตนี่เป็นตัวร่องของเพิ่นครับเพิ่นเขียนว่าร่องครับ รองเกต ร่องเกตนะครับเด้อครับ เพิ่นให้มาพร้อมครับ77ครับ77เนาะครับเนาะครับเบิ่นมาพร้อมครับ ร่องเกตไว้ครับร่องเกตไว้เพิ่นว่า ครับ เก่งไปที่1ตัวเดียวครับ ครับรูดครับรูด1ครับจับคู่มาเลยครับ1อย่างเดียวครับ เบิ่นอย่างเดียวตัวนี้ครับ เลขวินครับเอาไปวินนะครับเด้อนี่ครับ1 0 5 6ครับ ครับจับคู่1 1 1 1 1 6 1 5ครับ1อย่างเดียวนะครับเด้อครับเอาไปลุ้นเบิ่งครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ17 12 12 10ครับ1อย่างเดียวครับ1อย่างเดียวหลุด1อย่างเดียว ครับ3ตัว1 1 0 1อย่างเดียว2 1 0ครับ ครับนี่มาแนวทางนี่ครับสำหรับเจใหญ่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเจใหญ่ก็มีแค่นี้ครับ เจใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับเจใหญ่ เจใหญ่ เมืองทองครับ ครับตัวเลขนะครับเด้อครับถ้ามีความเสี่ยงครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันดีแหละครับวันจันทร์เนาะครับเนาะครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ ครับรูดไปที่1ตัวเดียวครับ1056ครับอันนั้นเป็นเลขวินครับ สำหรับตัวเก่งของเจใหญ่ครับ เจใหญ่เก่งไปที่17ครับ17ล่องมี2ล่องครับ เจใหญ่ให้มา2ล่องนะครับเนาะครับ ครับ1ตัวเดียวนะครับเด้อครับล่อง7ล่ะครับของเพื่อนล่อง7 17ครับ นี่เป็นตัวเลขครับตัวเลขงามๆครับ จากเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทอง ครับ ตัวเลขสวยๆงามๆเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอได้ครับแคปหน้าจอเลยครับสำหรับตัวเลขครับ ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเจใหญ่ก็ให้มา1แหละครับ สวยๆงามๆครับล่องเจ็ดเด้อครับเด้อครับ ล่องเจ็ดเปิดจับคู่ให้พร้อมครับเป็นเป่าเนาะครับเนาะครับ77ครับ11ครับ11ละครับ11 16 15 17 12 10ครับ ก็อยู่ในนี้แหละครับเพิ่นว่าครับแต่ว่าเพิ่นเก่งมาตั้ง7ละครับเพิ่นตัวรองของเพิ่นครับเก่ง1ครับ เพิ่นก็จับคู่มาให้ค่ะ17เนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นตัวเลขของเจใหญ่ครับ มือแรงครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ ตัวเลขสวยๆงามๆเนาะครับเนาะครับผมมาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับสุผู้สุคนครับ บ่ว่าอยู่ไสเด้อครับเด้อครับถ้ามักชื่นชอบในตัวเลขครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ครับเพราะว่าไทยว่าลาวเด้อครับเด้อครับ สำหรับ FC ผู้เขามาใหม่กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะเป็นแนวทางครับ ทางช่องเสนอครับ เป็นแนวทาง ครับเพื่อความสนุกสนานล่ะครับเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้อง FC ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับดูแลสุขภาพครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะครับ ปลายฝนต้นหนาวล่ะครับ ครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ